Hello YouTube สบายดีหมู่เพื่อน มื้อนี้สิมานำเสนอวิธีการกำจัดมอดเนาะ ที่มันกวนใจข้าวสารเนี่ย ข้าวสารของเฮาเนาะ บ่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะ วิธีไล่มอดออกจากข้าวสารเฮาเนาะ ก็ง่ายๆ บ่มีหยังยากเนาะ เนี่ย สิเฮ็ดให้เบิ่ง ไปเบิ่งกันเลยว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบใด วิธีการ บ่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ไปก็ง่ายๆ เนาะ อัตตาสวรรค์ ก็คือใบมะกรูดบ้านๆ เฮานี่เองเนาะ ใบขี้หูดบ้านเฮานี่แหละ เอาไปจักกำหนึ่ง ใบขี้หูด ใบขี้หูดบ้านๆ เฮาเนี่ย ถ้าบ่มีก็ซื้อเอาตลาดบ่อึดเนาะ ง่ายๆ ง่ายๆ เด้อเนาะ วิธีใด เอายัดเข้าไป ถังละกำเนาะ หรือไผใส่ถุงก็ใส่ในถุง ยัดลงไปในข้าวเขาโลด เอาไปวางไว้ มันไล่มอด มอดก็จะหายไป บ่มีจักโตเลย ชะละลา เนี่ยนะ วิธีการก็ง่ายๆ นะ จักสี่ห้าใบ สองสามใบก็ได้เนาะ เอาโละวางลงไปโลดในข้าวเหนียวเฮา เพราะว่าเฮ็ดมาแล้ว มันได้ผลมาแล้วจึงบอกเนาะ นี่ เอาวางลงไปโลด แต่ต้องเช็ดให้แห้งๆ เนาะ ให้มันสะอาดๆ วางไว้เพื่อไล่มอด บ่ให้มันมีมอดมา รบกวน แค่นี้ก็ไล่มอดได้แล้ว ง่ายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า บุยบุย